กลัวแป้งน้ำตาลจากอาหารธรรมชาติ พี่กุ้งจะบอกก่อนนะคะว่าคาร์โบไฮเดรตหรือ carb อะค่ะ มีอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเลยก็คือ carb ไม่ดี carb ไม่ดีเนี่ยเป็น carb เชิงเดี่ยว กลุ่มพวกนี้เป็นพวกแป้งที่เกิดการแปรรูปค่ะ มีการขัดขาว มีการขัดสี เอากากใยต่างๆออก รวมไปถึงเวลาที่เรากินพวกผลไม้นะคะ น้ำผลไม้และแยกกากออก ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน น้ำตาลมันก็จะเยอะเพราะมันไม่มีกากใยไฟเบอร์ค่ะ กลุ่มนี้เวลาที่เรากินเข้าไปในร่างกาย มันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็ว พอเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะคะ เข้าไปในร่างกายปุ๊บเปลี่ยนเป็นน้ำตาลสูงเลย ฮอร์โมนอินซูลินก็จะต้องรีบมาในจำนวนที่สูงเหมือนกันค่ะ แล้วก็กวาดน้ำตาลออกจากกระแสเลือด พอเขากวาดด้วยความที่น้ำตาลมันเยอะ เซลล์เราไม่สามารถที่จะใช้ทัน ก็เลยเก็บน้ำตาลกลุ่มพวกนี้ไปเป็นไขมัน นะคะ ส่วน carb กลุ่มที่ 2 เรียกว่า carb ดีหรือว่า carb เชิงซ้อน กลุ่มพวกนี้จะอยู่ในอาหารธรรมชาติที่ไม่มีการแปรรูป เช่นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยฟักทองนะคะ ฟัก butter ไม่มีการแปรรูปข้าวโพดกล้วยหรือว่าพวกข้าวต่างๆที่ไม่มีการขัดสีถั่วต่างๆ แบบเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่า carb ดี กลุ่มของ carb ดีกลุ่มพวกนี้คือเขายังมีกากใยไฟเบอร์ค่ะ เวลาที่เรากินเข้าไปในร่างกายเนี่ยเขาจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นน้ำตาลพอเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นน้ำตาลฮอร์โมนอินซูลินก็ค่อยๆมาค่อยๆกวาดน้ำตาลออกจากกระแสเลือดเซลล์เราค่อยๆใช้น้ำตาลกลุ่มเหล่านี้เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเก็บเป็นไขมัน แล้วข้อดีของ carb เหล่านี้ค่ะเวลาที่เขาอยู่ในร่างกายจะค่อยๆย่อยทำให้เราอิ่มนานใครที่กลัวว่ากินอาหารพวกนี้แล้วจะโอ้โหกินแป๊บเดียวน่าจะหิวบอกเลยว่าด้วยข้อเท็จจริงของเขาเหล่านี้ค่ะเขาจะทำให้เราอิ่มนานแล้วเรามีแรงด้วยนะคะแล้วที่สำคัญค่ะคือร่างกายจะไม่ค่อยไปเปลี่ยนกลุ่มพวกนี้ไปเป็นไขมันเนื่องจากว่าร่างกายจะต้องใช้พลังงานอีกประมาณ 25% ในการเปลี่ยนแป้งพวกนี้เป็นไขมัน